จงบอกกับตัวเองเช้านี้ว่าฉันเป็นคนเก่ง และอยากจะให้คุณพูดคำนี้นะครับ เช้าและเย็น เช้าและเย็น ฉันเป็นคนเก่ง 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 จงพูดคำคำนี้จนกว่าคำคำนี้จะกลายมาเป็นความจริง ด้วยการลงมือทำแน่นอนครับ นี่คือการโปรแกรมจิตที่ง่ายมากๆ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง คุณรู้ไหมครับ คนส่วนใหญ่ที่พลาดมากๆในการที่ทำธุรกิจหรือการสร้างตัวตน หรือการขายออนไลน์ เขามักจะบอกว่าเขาไม่ดีพอ เขาไม่เก่ง เฮ้ย ฉันจะต้องรับเคสนี้ดีไหมอะมีคนมาจ้างฉันราคาสูงมาก ฉันกลัวฉันทำไม่ได้ แน่นอนครับ คุณจงเชื่อเถอะว่าคุณเป็นคนเก่ง จงพูดจนกว่าคุณจะเชื่อว่าคุณกลายเป็นสิ่งนั้น คุณนะครับไม่สามารถคิดและพูดได้ คุณจงพูดจนกว่าคุณจะกลายเป็นสิ่งนั้น การกลายเป็นสิ่งนั้นก็คือคุณเป็นสิ่งนั้นจริง ๆ ตามที่คุณพูด นั่นคือคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับ คุณเมื่อคุณเชื่อมากเท่าไหร่ คุณจะทำทุกอย่างให้คุณกลายเป็นสิ่งนั้น อย่างโอป้าครับก็โปรแกรมตัวเองอย่างนี้มาตลอดเลยตั้งแต่สมัยทำงานประจำจนถึงแบบโอ้ออกมาเป็นโค้ชนะครับ ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นที่เจ๋งมากเลยสำหรับองค์กรทำให้โอป้านะครับได้ขึ้นแท่นผู้บริหารตลอดเวลาไปทำงานที่ไหนภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือน จงบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนเก่ง และนี่คือโปรแกรมจิตที่ดีที่สุดที่จะโปรแกรมจิตให้คุณในวันนี้ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ครับ ประกาศเจตจำนงของคุณว่าฉันเป็นคนเก่ง แล้วพูดคำคำนี้จนกว่าคุณจะกลายเป็นมัน สิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนจ่ายเงินคุณ คือคุณกลายเป็นมัน คุณกลายเป็นคนเก่งจริงๆ คนก็จะยินดีจ่ายเงินให้กับคุณ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำธุรกิจอะไรหรือขายอะไร คุณเป็นคนเก่ง และเขายินดีจ่ายเงินให้กับคุณครับโอปป้าอิสานมาสเตอร์โค้ช NLP สวัสดีครับ